มา ปกปักรักษาร่างนะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนนะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนนะ ให้ร่างมันใจเย็นหน่อยนะ ตั้งสตินะทำอะไรคิดก่อนทำนะ นะ ฮะเตือนร่างมันด้วยนะ นะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ทำการใดนะ คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะ